สวัสดีครับ ผมนาย Teerayut Luangwong ครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วย หนึ่ง ครับ Data หรือว่าข้อมูลนะครับ หมายถึงเอ่อข้อเท็จจริงครับ หรือว่าข้อมูลดิบที่ยังไม่มีการตีความหรือว่าประมวลผลนะครับ ก็จะอยู่ในรูปแบบของตัวเลข ตัวอักษร รูปภาพ หรือว่าเสียงอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับสำหรับตัวอย่างของ Data นะครับ ก็จะมีคะแนนสอบของนักเรียน อุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับ Information นะครับ หรือว่าสารสนเทศก็คือหมายถึงข้อมูลที่ผ่านการจัดระเบียบ แล้วก็ประมวลผลแล้วครับ เพื่อให้มีความหมายแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริง ๆ นะครับ มีการวิเคราะห์หรือสรุปเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ ตัวอย่างของ information นะครับ ก็จะมีรายงานสรุป หรือว่าพวกกราฟอะไรอย่างนี้ครับผมสำหรับข้อต่อไปนะครับเป็น knowledge นะครับ หรือว่าความรู้ knowledge นะครับ หมายถึงเอ่อข้อมูลและสารสนเทศนะครับ ที่ผ่านการตีความแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ส่วนมากจะเกิดจากประสบการณ์ครับ การศึกษาหรือว่าการฝึกฝน ตัวอย่างของความรู้นะครับ ก็จะเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับเอ่อหลักการอะไรต่างๆ วิธีการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วก็จะมีหัวข้อย่อยอยู่ สอง หัวข้อนะครับสำหรับ knowledge นะครับ ก็จะมี explicit knowledge ก็คือความรู้ชัดแจ้งครับ หมายถึงเอ่อความรู้ที่สามารถบันทึกได้ถ่ายทอดหรือว่าสามารถสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้โดยง่ายนะครับ จะอยู่ในเอ่อรูปแบบของเอกสารคู่มือหรือว่างานวิจัยนะครับ ตัวอย่างก็จะมีหนังสือเรียนวารวารสารวิชาการนะครับ คู่มืออะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ tacit knowledge นะครับ ก็จะเป็นความรู้ฝังลึกนะครับ เป็นความรู้ที่เอ่ออยู่ในแต่ละบุคคลครับ สามารถถ่ายทอดถ่ายทอดได้ยากครับ จะเป็นทักษะประสบการณ์นะครับ มักจะเกิดจากเอ่อประสบการณ์แล้วแต่บุคคลนั้นๆครับ ก็จะเป็นการปฏิบัติเอ่อสัญชาตญาณของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับตัวอย่างของ tacit knowledge ก็อย่างเช่น ทักษะการขับรถ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า อะไรอย่างนี้ครับผม สำหรับข้อถัดไปนะครับที่จะพูดก็คือ wisdom ครับ หรือว่าปัญญา wisdom นะครับจะหมายถึงเอ่อความสามารถในการใช้ความรู้เพื่อการตัดสินใจที่ดีครับ แล้วก็มีเอ่อจริยธรรม เป็นการคิดเชิงลึกครับ การพิจารณาด้านศีลธรรม และการคาดการณ์ในอนาคตนั่นเองครับผม ตัวอย่างของ wisdom นะครับก็จะมีเอ่อผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์เอ่อการให้คำแนะนำที่เหมาะสมแก่ผู้อื่นครับผม ข้อต่อไปนะครับ ไอ อาร์ นะครับ หรือว่าการสืบค้นสารสนเทศครับ หมายถึงเอ่อเป็นกระบวนการการดึงข้อมูลที่ต้องการจากแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ใช้ในระบบฐานข้อมูล ระบบค้นหาเอกสาร แล้วก็ Search Engine นะครับ ตัวอย่างก็คือการค้นหาบทวิจัยนะครับจาก Google นั่นเองครับผม การดึงเอกสารที่เกี่ยวข้องจากคลังข้อมูลครับ แล้วก็สำหรับหัวข้อถัดไปที่จะพูดนะครับเป็น เอ ไอ นะครับ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับหมายถึงเอ่อเทคโนโลยีที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเอ่อเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์มนุษย์นะครับ เป็นพฤติกรรมอัจฉริยะของมนุษย์ครับผม ก็จะครอบคลุมทุกสาขาต่างๆเลยครับ อย่างเช่นเอ่อการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning การประมวลผลภาษาธรรมชาตินะครับ แอล เอ็น เอ่อ เอ็น แอล พี นะครับ แล้วก็การรู้จำภาพนะครับ Computer Vision ก็สำหรับตัวอย่างของ เอ ไอ ที่ผมจะนำมาวันนี้ก็จะมีเอ่อแชทบอทตอบคำถามอัตโนมัตินะครับ ระบบแนะนำสินค้า e-commerce แล้วก็รถยนต์ไร้คนขับ หรือว่าพวก ChatGPT Gemini อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผม สำหรับหัวข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นเบราว์เซอร์ครับ หมายถึงโปรแกรมที่ใช้เข้าถึงครับ แล้วก็แสดงผลเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตเอ่อรองรับมาตรฐานเว็บไซต์ครับผม อย่างเช่น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ JavaScript เป็นต้นครับ ตัวอย่างของเอ่อเบราว์เซอร์ก็มีมีเยอะเลยครับ ก็จะมีประมาณ เจ็ด เจ็ด ข้อครับผมที่ผมยกตัวอย่างมานะครับสำหรับเบราว์เซอร์ก็อย่างอย่างที่หนึ่งนะครับก็จะมีเอ่อ Google Chrome ครับ เป็นเว็บเบราว์เซอร์ยอดนิยมจาก Google นะครับ รองรับส่วนขยาย extension มากมายครับผม แล้วก็อันที่สองนะครับเป็น Firefox นะครับ เว็บเบราว์เซอร์แบบว่า Open Source ครับ เน้นความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับผม อันที่สามเป็น <coughs> Safari ครับ ก็คือเป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ Apple ครับ ที่ใช้บน Mac โอ เอส หรือว่าระบบ iOS นะครับ ประหยัดพลังงานแล้วก็รวดเร็วบนอุปกรณ์ Apple ครับ ประมวลผลได้เร็ว แล้วก็อันที่ ห้า นะครับ เป็น Opera ครับ เบราว์เซอร์ที่มี ฟีเจอร์บล็อกโฆษณา แล้วก็มี วี พี เอ็น ในตัวครับผม สำหรับอันที่ หก ครับ เป็น Brave ครับ เน้นความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ครับ แล้วก็บล็อกโฆษณาโดยอัตโนมัติครับผม <coughs> ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันครับที่ที่คนนิยมใช้นะครับ แล้วก็แต่แต่ละเบราว์เซอร์ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลเอาแต่ว่าเอาที่บุคคลคนนั้นสะดวกใช้ครับผม สำหรับข้อที่ สิบ นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องเอ่อ Search Engine นะครับ ก็คือเครื่องมือค้นหาครับผม ก็จะหมายถึงเอ่อระบบที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ จากฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ใช้อัลกอริทึมในการจัดอันดับ แล้วก็แสดงผลข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับสำหรับตัวอย่างก็จะมี Google Bing Yahoo หรือว่าเอ่อ DuckDuckGo ครับผม แล้วก็สำหรับหัวข้อสุดท้ายที่จะพูดนะครับก็คือสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียนั่นเองครับเอ่อสื่อสังคมออนไลน์นะครับหมายถึงแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับที่เปิดให้ผู้ใช้ครับสร้างแล้วก็แบ่งปันเนื้อหารวมถึงโต้ตอบกันผ่านอินเทอร์เน็ตครับ สามารถใช้เอ่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทำการตลาดได้ครับ อย่างเช่นเฟซบุ๊กที่เป็นเครือข่ายสังคมนะครับ หรือว่าเป็น Twitter Microblog นะครับ YouTube Video Content TikTok ก็จะเป็นพวกคลิปวิดีโอสั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แล้วก็เอ่อจะมีเรื่องของ Search Engine ประมาณ สี่ อันนะครับ ที่จะพูดถึงวันนี้ก็จะมี หนึ่ง ครับผม Google ก็แน่นอนครับ Google เป็นเอ่อ Search Engine นะครับที่ได้รับความนิยมความนิยมครับมากที่สุดในโลก แล้วก็โดดเด่นด้านความแม่นยำ แล้วก็ความรวดเร็วในการค้นหามากๆนะครับ ใช้อัลกอริทึมที่ซับซ้อนครับผม เพื่อให้ผลลัพธ์นะครับตรงกับความต้องการของผู้ใช้นะครับ รองรับการค้นหาหลายประเภทครับ แล้วก็ข้อมูลมากมายเลยสำหรับ Google นะครับ ก็จะมีเอ่อไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ หรือว่า Google Maps ที่ใช้แสดงแผนที่ได้นะครับ แล้วก็ข่าวสารต่างๆที่สามารถค้นหาได้ครับผม สำหรับอันที่สองนะครับเป็น Yahoo นะครับ Yahoo ก็เคยเป็น Search Engine ชั้นนำมาก่อนครับผม แต่ว่าปัจจุบันจะใช้ Bing ครับของ Microsoft ในการประมวลผลผลลัพธ์นะครับ นอกจากการค้นหานะครับ Yahoo ก็ยังมีบริการอื่น ๆ อย่างเช่น Yahoo Mail Yahoo News แล้วก็ จะช่วยเสริมประสบการณ์ของผู้ใช้นะครับผม สำหรับอันที่ สาม นะครับเป็น DuckDuckGo ครับ DuckDuckGo นะครับเป็นเอ่อ Search Engine นะครับที่เน้นความเป็นส่วนตัวมาก ๆ ให้ผู้ใช้งานนะครับ ไม่ติดตามหรือว่าเก็บบันทึกข้อมูลการค้นหา ไม่มีโฆษณาที่ใช้เอ่อข้อมูลส่วนตัวนะครับทำให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับสำหรับเอ่อผู้ใช้ที่ให้ความสำคัญกับการเป็นส่วนตัวในการใช้ค้นหามากๆนะครับสำหรับ DuckDuckGo ส่วนมาถึงอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ask dot com นะครับ ก็เริ่มต้นจากการเป็น Search Engine นะครับที่ให้ผลลัพธ์ในรูปแบบคำถามคำตอบนะครับ ก็ปัจจุบันได้รับความนิยมน้อยลงครับผม แล้วก็มักใช้ฐานข้อมูลจาก Search Engine อื่นๆในการแสดงผลลัพธ์ส่วนมาก เดี๋ยวนี้ก็คนก็จะนิยมใช้ไปทาง Google ซะมากกว่าครับผม ก็ขอจบการนำเสนอหรือว่าสรุปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ